นี่จะพามาดูดินแตกค่ะ โอ้ my god ต้นหญ้านะคะ เราต้องดึงออกโอ้ยดินแตกแตกใหญ่มากค่ะ นี่แค่4 เดือนนะคะ ยังไม่ได้ฉีดปุ๋ยแล้ว นี่เพิ่งมาฉีดปุ๋ยก็ ดินแตกขนาดนี้แล้วนะคะทุกคน ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์บ้านนา Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาฉีดปุ๋ยนะคะ ใส่มันนี่นะคะ มันแขกดำเนาะที่เรามาหาบยายวันนั้นนะคะ วันที่ 9 มีนานะคะ มีคลิปลงอยู่ใน วิดีโออยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็ได้ประมาณ 4 เดือนแล้วนะคะ ทุกคน เป็นมันพันแขกดำทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย 5 ไร่ค่ะ ที่เรามาหาบยายกันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาฉีดปุ๋ยนะคะ ฝนเพิ่งตกค่ะวันนี้ ก็เลยจะมาฉีดปุ๋ย อันนี้ไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยสักครั้งเลยนะคะ อันนี้คือครั้งแรกของการใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ แต่จะเป็นการฉีดเอานะคะ เพราะว่ามันเนี่ยมันรอฝนมานานแล้วนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกสักทีค่ะทุกคน แล้ว เนี่ยถึงตกมาก็ตกไม่ถึงนะคะ ตกไม่ถึงมันก็เป็นใบเหลืองๆนะคะ เนี่ย รอฝนนะคะ มันแห้งแล้งมากแล้วมันรอฝนตก แล้วนี่ก็เพิ่งตกนะคะ ก็เลยจะมาฉีดมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีปุ๋ยอะไรบ้างที่เราจะฉีดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ปุ๋ยที่เราจะใส่นะคะ นี่ อันนี้เป็นปุ๋ย ลงหัวนะคะ เป็นปุ๋ยระเบิดหัวเนาะ ก็จะใส่ตัวนี้ และตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยหมัก น้ำสับปะรดนะคะ แบบเราหมักตามธรรมชาติเนาะ เป็นปุ๋ยหมักธรรมชาตินะคะ นี่ อันนี้เป็นฮอร์โมนนะคะ เร่งให้ใบเขียวเนาะ เพราะว่ามันรอฝนมานานแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย จะได้แบบ ใบมันจะได้เขียวขึ้นมานะคะ นี่ใส่ให้ต้นมันงามนะคะ นี่ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมี ปุ๋ย หัวนะคะ อันนี้ เรือใบไวกิ้งไม่ได้มาขายนะคะ <laughs> แค่เราใส่ให้ดูเฉยๆว่ามันที่เราทำเนี่ยเราใส่ปุ๋ยอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตาเรือใบไวกิ้งนะคะ เราจะมาใส่เป็นปุ๋ยหัวนะคะ เป็นหัวธาตุอาหารนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลยค่ะ ค่ะ นี่เราก็ใส่ปุ๋ยลงไปก่อนเลยนะคะ นี่ แกะซองปุ๋ยอยู่ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีขายอยู่ไหมนะคะ ตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปนะคะ ก็ถ้าใครสนใจใส่ตามนะคะเนี่ย นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ผงเป็นผงๆเลยนะคะ
เป็นหัวเชื้อปุ๋ยครับ
เราก็ใส่ไป1ซองเลยค่ะ ต่อน้ำ20 ลิตรนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นสูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วแต่สูตรของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้นะคะ ไม่หวงนะคะ อันนี้ปุ๋ยเขียวนั่นเอง ฮอร์โมนนะคะ ก็ใส่ไปเท่าที่เราอยากใส่นะคะ อันนี้ก็ใส่ได้ค่ะ ไม่จำกัดเนาะ แล้วแต่ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยหมัก เราก็มีกระป๋องนะคะ กรองเนาะ ก็ วัดนะคะ ว่าจะได้เอากี่กระป๋องนั่นเองเนาะ ใส่ไม่ต้องเต็มกระป๋องมากก็ได้ค่ะทุกคน เทลงไปเลย 1กระป๋องนั่นเองนะคะ สุดท้ายค่ะใส่นี่ ระเบิดหัวนั่นเองค่ะทุกคน ใส่ไปอีก1กระป๋องนะคะ ผสมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปฉีดแล้วค่ะ ไป ค่ะนี่ก็เป็นการฉีดปุ๋ยครั้งแรกนะคะจะหลังจากที่ปลูกมานะคะ ก็ได้ประมาณ4 เดือนนะคะเพิ่ง มาลงปุ๋ยนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่อีกแล้วนะคะ ตอนต่อไปนี้นะคะ ก็จะใส่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ ก็ อยากลองดูเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นหัวได้มากแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะ มีเปอร์เซ็นต์มากแค่ไหนเนาะ ก็ต้องรอดูตอนกู้อีกทีนึงนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้ากู้ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็รอแค่ลานแป้งนะคะ ที่เขาปิดอยู่นะคะ รอเขาเปิดนะคะ ก็จะไปกู้แปลงที่แบบว่า สามารถกู้ได้แล้วนะคะ สามารถ เก็บเกี่ยวได้แล้วนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่เราทำไว้นะคะ อันนี้จำนวน5ไร่นะคะ ที่ทั้งหมด ที่แฟนฉีดขึ้นไปถึงนู้นนะคะพี่กิตฉีดขึ้นไปถึงต้นไม้นะคะน่ะต้นนั้นนะคะ ก็ นี่ขอบนี่ลงมา ถึงป่าอ้อยนี่นะคะ นี่ อันนี้ก็จำนวน5ไร่นะคะ ก็ที่ทำอยู่ตรงนี้แค่5ไร่นะคะ เดี๋ยวปีหน้านะคะ ก็จะทำขึ้นไปสุดถึงตรงนู้นค่ะ เป็นทั้งหมด8ไร่นะคะ นี่ขึ้นไปถึงนู่นเลยต้น เขาเรียกต้นอะไรนะตะพ้อนะคะ ต้องรอปีหน้านะคะ เพราะว่าปีหน้าน้องแฟนนะคะ เขาไม่ทำแล้วนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ เราก็จะเป็นคนได้ทำขึ้นไปถึงนู่นค่ะ ทุกคน ก็เดี๋ยว ถ้าได้กู้หรือได้เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอลงให้ดูเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน อันนี้คือแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะคะ เขาก็ต้นเขาสวยมากนะคะ เนี่ย ขนาดว่า แล้งมากๆนะคะ เนี่ย ตรงนี้คือแล้งสุดๆค่ะ อันนี้ก็ ดินแตกระแหงนะคะ นี่คือรากที่เขาเป็นหัวนะคะ แล้วเขาหากินนะคะ เนี่ยทุกคน ต้นเล็กๆแค่นี้นะคะ เขาก็เป็นหัวนะคะ เป็นแบบ โอ้ ก็แบบหัวเขาดกนะคะ มันพันแขกดำนะคะ ถ้าถึงขวบนะคะ แบบถึงเวลาที่เขาจะได้เก็บเกี่ยวนะคะ เขาก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์มากๆเลยนะคะ ทุกคน ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ไหม หัวดกไหม เพราะว่าแปลงนี้นะคะ เป็น ดินทรายนะคะ ทรายผสมดินแดงนะคะ แดงแบบแก่นๆเลยทุกคนเนี่ย ตรงนู้นนะคะ ที่แฟนฉีดไปทีแรกนะคะ ต้นจะเตี้ยๆที่เราเห็นทีแรกเลยนะคะ เดี๋ยว มันจะมีภาพข้างหลังให้ดูนะคะเนาะ แถวหน้าแรกที่แฟนฉีดขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นแบบต้นเตี้ยๆเท่าหัวเข่าเรานะคะ เพราะว่าตรงนั้นค่ะเป็นดินแดงค่ะ ทุกคนแล้วมัน แก่นมาก ดินแดงที่แก่นนะคะ แล้วก็ ปลูกมันพันธุ์ไหนก็ตามนะคะ มันก็จะตายแล้งหมดเลยค่ะ ทุกคน ก็มีปีนี้นะคะ ตรงนั้นงามนะคะ เพราะว่าเอาพันธุ์แขกดำลงนะคะ ก็เป็นต้นสวยแบบไม่ตายสักต้นเลยค่ะ ทุกคนแบบงามมากเลย ปีนี้มันจะมีสองที่นะคะตรงนี้มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็มุมตรงนี้นะคะ เป็นดินแดงแก่นๆนะ แต่ตรงกลางเนี่ยเป็นดินทรายนะคะเนี่ย ทรายแดงๆนะคะ ทุกคน ก็หัวมันก็ดีทุกปีนะคะ แปลงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะงามที่สุด เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มนะคะ สวย ตรงนี้จะสวยค่ะ ขึ้นไปนี้นะคะ ตรงมุมนะคะ จะสวยมาก เดี๋ยวพาเดินไปดูค่ะ ค่ะ มาดูต้นมันสวยๆกัน นี่ตรงนี้จะ สวยมากเลยค่ะทุกคนต้นใหญ่ต้นสูงนะคะ ฝนตกใหม่ๆนะคะนี่อาจจะมีหยดน้ำนะคะเกาะที่ใบเขาเนาะ ตรงนี้จะต้นสวยต้นเขียวต้นใหญ่เลยค่ะทุกคนนี่ พี่กิกก็กำลังฉีดปุ๋ยลงมานะคะ ดูดินแตกทุกคนนี่จะพามาดูดินแตกค่ะ โอ้ my god ต้นหญ้านะคะ เราต้องดึงออกโหยดินแตกแตกใหญ่มากค่ะ นี่แค่4 เดือนนะคะยังไม่ได้ฉีดปุ๋ยแล้วนี่เพิ่งมาฉีดปุ๋ยก็ ดินแตกขนาดนี้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูตอนเรากู้มันนะคะเก็บเกี่ยวเราจะได้หัวเยอะหรือหัวน้อยหรือยังไงยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆค่ะ มีอีกหลายแปลงเลยค่ะทุกคนนี่ ก็ ตรงนี้5 ไร่นะคะก็จะมี อย่างที่บอกไปมีมันใหญ่กับมันเล็กนะคะเป็นมันน้อยเขาเรียกมันน้อยเนาะกับมันใหญ่นะคะคือมัน จะปลูกเดือน มัน12เดือน12กับเดือน4นะคะเขาเรียกเนาะ ก็เดือน12นี่มีทั้งหมด34ไร่นะคะ แล้วก็มันเล็กนี่จะมีทั้งหมด36ไร่นะคะ เดี๋ยวรอร้านแป้งเปิดก็จะกู้34ไร่นะคะทั้งหมดเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นคลิปเป็นคลิปลงให้ดูเรื่อยๆค่ะว่าแต่ละแป้งเนี่ยที่เราทำมานะคะเราได้เท่าไหร่นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูพี่ฉีดปุ๋ยต่อเลยค่ะ ปุ๋ยหมดแล้วนะคะ พี่กีก็กลับมาเอาปุ๋ยมาเทน้ำนี่ เทน้ำก่อนแล้วก็ปุ๋ยนะคะวางปุ๋ยด้วย ค่ะนี่พี่กิกกลับมาเอาปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะฉีดกลับไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูหัวมันกันค่ะว่ามันไปถึงไหนแล้วนะคะ ดูต้นไหนดีเอ่ย ดูต้นนี้นี่ ต้นไหนดีเนาะ ต้นนี้ก็ได้ค่ะทุกคน มีหัวไหมเอ่ย มาดูกันสิว่ามันมีหัวไหมนะคะนี่ โอ้ อันนี้เดี๋ยวเราจะโกยให้ดูเลย <laughs> ลำบากนิดนึงนะเพราะว่าถือกล้องเองเนาะ ปกติก็จะเป็นพี่กิตนะคะ เป็นคนถือกล้องให้นะคะ นี่อันนี้ก็มาถือเองเพราะว่าพี่กิตฉีดปุ๋ยอยู่ โอ้หัวใหญ่แล้ว โอ้ยดูสิ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน แล้วมาโกยฝั่งนี้ด้วย ทางนี้จะเป็นหัวไหมนะ เสียงเครื่องบิน ค่ะ นี่พี่กิตก็ฉีดใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือมุมนี้นะคะนิดเดียวนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะนี่ ฉีดปุ๋ยใกล้จะเสร็จแล้วจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฉีดปุ๋ยเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงค่ะ เสียงเครื่องบินนะคะ สำหรับที่ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ กันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย